ก็สวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มาเจอกันใน รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 16 ตุลาคม 2568 นะครับ ก่อนจะไปดูเนื้อหาในคลิปก็มาดูคำเตือนนะครับคำเตือน ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นครับ เพียงแนวทางคณิตศาสตร์หาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ความปรารถนาดีจากช่อง S chaiชาแนลเลขเด็ดๆพารวยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นสูตรเด่นล่างสูตรใหม่นะสูตรใหม่ ก็ลงให้ชมงวดนี้งวดแรกเนาะ16 ถึง 68หลานน้อยร้องนะครับ เด่นล่าง 2 ตัว มา 1 ตัวนะครับ ก็วันแรกทำได้นะครับ7 กับ 8 7 กับ 8นะ7 กับ 8 ออก 87 นะครับ เห็นมาเลี้ยงหลานน้อยนะมาเลี้ยงหลานน้อย ถัดไปนะครับ สูตรทำได้1กับ2นะครับ1กับ2ออก20นะครับ ก็ วันที่3นะครับสูตรทำได้0กับ1นะครับ ออก06นะครับ606เอาวันที่4นะครับทำได้5กับ6ครับ ออก91นะครับออก91วันนี้หลุดนะครับวันนี้หลุด งวดถัดไปนะครับทำได้1กับ2นะครับ1กับ2ออกนะครับ ออก26นะครับเข้าไปที่เลข2นะครับเข้าไปที่เลข2งวดถัดไปนะครับได้0กับ1นะครับ0กับ1ก็ออกนะครับ50นะครับ50งวดถัดไปนะครับ ทำได้5กับ6นะครับ ก็ออกนะครับ63นะครับ63ก็งวดถัดไปนะครับทำได้6กับ7นะครับ ก็ออกนะครับ31นะครับงวดนี้ นี่หลุดนะครับหลุด ก็งวดถัดไปนะครับสูตรทำได้5กับ6นะ5กับ6ก็ออกนะครับ58นะครับเข้าไปที่เลข5นะครับเข้าไปที่เลข5งวดเมื่อกี้เลยนะครับสูตรนี้ทำได้นะครับ7กับ8นะครับ7กับ8ก็ออกนะครับ ออก77นะครับก็เข้าไปที่เลข7นะครับเข้าไปที่เลข7เข้าไปที่เลข7นะครับ เดินดีนะครับเดินดีเนาะ ก็เข้ามาหลายงวดอยู่นะครับกว่าจะหลุดเนาะ ก็เพิ่งแอดเพิ่งเจอนะครับลงวันนี้วันแรกเนาะ FC จะได้ไม่งงนะครับ วันนี้มา2ตัวเลยนะครับ วันนี้เข้าไปที่2นะครับ วันนี้เข้าไปที่0นะครับ วันนี้ผิดนะครับ วันนี้เข้าไปที่2นะครับ วันนี้เข้าไปที่0นะครับ วันนี้เข้า 5 กับ 6 เข้าไปที่ 6 6 6 3 นะครับ วันนี้หลุดนะครับ ก็งวดเมื่อกี้นะครับ เข้า 58 นะครับ วันนี้เข้า 77 นะครับ ก็เดินดีนะครับเดินดีนะ เดินดี ก็มาดูวันนี้กันนะครับ งวดที่ วันนี้ได้ 1 กับ 2 นะครับ ก็ออก รอผลนะครับรอผล รอผล 16/10/68 นะครับ ลงให้ นี่วันที่ 3 นะครับ ทับ 10/68 นะครับ ก่อนนี้เนาะ จะได้ไม่มีปัญหานะครับ แอดลงก่อนหวยออกหลังหวยออกนะครับ วันนี้เด่นล่างเน้นที่ 1 กับ 2 นะครับ 1 กับ 2 ใครมีตัวเด่นตัวเด็ดก็มาจับใส่ได้นะครับ จับใส่ได้ ก็เป็นสูตรใหม่นะครับลงวันนี้วันแรกเนาะ ฝาก FC พิจารณานะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ท่านใดสนใจสมัครสมาชิกช่องก็กดเข้าไปได้นะครับ ที่หน้าช่องเนาะ ก็จะมีเลขแนวทางเด็ดๆให้ FC ได้ชมกันนะครับ